แต่เขา แล้วก็นั่งก็ละหม่องบ่ได้ติ <laughs> เสือกขาด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
อย่างน้อยดีด คุณ ถึกน้ำละหาวยุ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 เบรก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  เบรกเบรกเบรกลูกพี่เบรก เฮ้ยแม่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  แม่ได้นี่แม่ได้นี่ เขาไปพุ่นเขาไปพุ่นเขาคอก ไปพูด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 ไปเล่นดินเด้อ <laughs> เย้ นั่น เฮ้ย พุ่นพุ่นพุ่นหาวคัก ไปอีกเนาะ ไปใส่อีกเนาะ ไปเลยเขาคอกเลย ไปเล่นดินในคอกไป เล่นไงทวนอยู่ผุนไป ไปเลย ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเห็นกางเกงแดง เบรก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  <laughs> หืมหืมหืม ปุ่นแล้วเนาะ เล่นตั้งหลุดเลย <laughs> เล่นข้างล่างบ่ม่วนเต โอ้ นี่ พูดน่ะขาเหยียบไปอีก บ่ดำแม่นบ่เดี๋ยวดำเอง นั่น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  นั่น มิดจัดเข้ากระบะ เต็มรถดึงลึง เอาเอา โอ้หวงรถแล้วบ่นี่เอา เอาหวงรถแล้วพี่น้องเอาเอา โอ้
จะนั่งบ่
นั่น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  หวงรถหวงรถ นั่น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  ขาหลังเริ่มมาแล้วเด้อ เริ่มมีขาหลังแล้วเด้อ จริงไงทวน รู้สึกว่าสิยาวขึ้นนะขาเพิ่นนี่ วะ สงสัยอยู่เอ้ย เอาซะบ่ เอาซะบ่ <laughs> นี่ขาหลังขาหลัง <laughs> นั่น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  สิกวนเขาเจ้าของลมเอง ปุ่นมวนอะไรได้บัดนี้ มวนอะไรได้บัดนี้ นั่นนั่น นั่น <laughs> หูจักหลบคือกันระแวงคือกันโอ้เบรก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  เอานั่ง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  เร็วๆจะเข็นออกไป <laughs> ขาหลังขาหลัง <laughs> หูกลางอะนะ ขั้นเขียวแล้วนะ นี่ นี่ โอ้เนียนไปตั้งหลัก ไปบ่ได้ขวางทางไว้แล้ว ห้ามไป ขวางทางไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวย่ามเอาด้านหลังเขา โอ้ยเนาะ
โอ้ยนั่งสบายดี
เต็ม
นี่
ก็ไปแล้ว ไปแล้ว ตามเลยนั่นตามไปเลยนั่น มาพี่มาพี่เข้าข้างในนะแม่เร็ว มาเร็ว มาเข้าข้างในนะแม่เร็วเร็วเร็ว เด็กน้อยรักบงเก๋ <laughs> หาแต่แนวเล่นเนาะ บ่ได้อันหนึ่งก็ได้อันหนึ่งโอ้ยนั่น นี่ นี่ <laughs> เตะไปไต <laughs> เตะไปหยังพี่ลักกี้นอนอยู่นั่นได้นั่น นั่น อยากเข้าน้ำพี่ลักกี้ติ หืม มันนั่งบ่ได้เด้บุงกีมันหน่อย นั่น สิพยายามเอาเข้าไปแม่ได้นี่ แน่ใบขาวยาวไป จะไปแม่เล่นได้นี่ เดี๋ยวไปใส่ โอ้ย แม่บ่ต้องแม่บ่ต้องแม่บ่ต้องหนูเฮ็ดเองเก็บมาตายเก็บมา ตายเก็บสูงอ่ะ นั่น น้อยๆญาติเอาอีกแล้ว พุ่น โอ้กวนได้ใจเลยเนาะ ฮะพุ่นเตะเข้าไปไว้แล้วสิไปใส่อีกนั่นสิไปหาพี่ปีติ ฮะ สิไปหาพี่ปีติโอ้ยสิหลับแล้วตาอยากนอนเนาะ อยากนอนหนังบ่นอนเนาะลมแม่งอะโพดนอนบ่ได้ ลมมันดังแล้วตกใจนอนข้าวเดียวกับลูก ไปนอนไปลูกไปไป ไปล่ะสิไปนอนเปนะ ติ ไปไปกันไปไปนอนเปติโอ้ยางงอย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 ไปเน่ <laughs> ไปนอนลง นั่งดีๆนั่งดีๆ นั่น ก็เฟียแต่เขา แล้วก็นั่งก็ละหม่องบ่ได้ติ <laughs> เสือกขาด <laughs> <laughs> กำลังสินอน โอ้ยนอนละนานเห็นบ่เสือกขาดเลย เรียบร้อย กำลังจะขึ้นนอนหนึ่งคนกำลังจะสิม่วนโอ้ย
นี่กองขา
งานเข้าบ่เสือกขาดแล้วบ่มีเปนั่งได้บัดนี้โอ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 ้
กองขา
อยากนอนจนเซ่สัตว์เซ่ส่วนละยังบ่ยอมนอนอยู่
เดี๋ยว มัดก่อน
เสือกมันขาดอย่าเพิ่ง นั่นนั่นนั่นต้องหาข่าวเสือกอันยังก็มาลีลามาผูก
เชือกขาวอย่างมา
มันจังสิอยู่
เชือกขาวนั่นเองเชือกขาว
เฮ้ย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 
เชือกอันสายข้อของเขาไม่ตาย
นั่นนั่นนั่นไปเล่นถังอยู่ ถังสิล่มทับหัวดิ นั่นนั่นนั่น เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแม่บอกแล้วว่าถังมันสิล่ม <laughs> โอ้ย <laughs> เฮ็ดล่มแล้วแล่นหนีเตยวะ คักอีหลีเนาะ หน้าตาสิหลับพอแห้งดอกแม่
ไว้ต้นมะม่วงว่าจะตอนนี้
ง่วงแล้วง่วงแล้ว บทสรุป บทสุดท้าย ก็มานอนน้ำพี เฮ้ย ยืนง่วงอยู่กับแม่แต่ว่าเดินมานอนกับพี่ บทสรุป แบตหมดแล้วจ้ะ มานอนกับพี่จ้ะ โอ้ยผู้ใดเขาขี่มานำทางเขาก็บ่ฮู้ว่าเป็นช้างน้อยดอกนี่ นอนลงหายหมดอลูดวันนี้เนี่ย เฮ้ยเนาะ เอานอนนอนแบตหมดแล้ว ชาร์จแบตก่อน อาบแดดพร้อมลูกฝรั่งหน่อย